หลังจากเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ค่ะ 16 ตุลาคม 2567 ทนายความส่วนตัวของนายวรัตน์พล วรัตน์วรกุล หรือว่าบอสพอ CEO และผู้ก่อตั้ง ดิไอคอนกรุ๊ป ได้ขอเลื่อนนัดสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือว่าสคบ ออกไป 15 วัน พร้อมให้เหตุผลว่ายังไม่พร้อมเข้ามาชี้แจงต่อเจ้าหน้าที่ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เจ้าหน้าที่ของสคบ ไม่รับการขอเลื่อน เพราะว่าหนังสือที่เรียกไปมีความสำคัญค่ะ และต้องให้นายวรัตน์พลมาชี้แจงด้วยตัวเอง ดังนั้นจึงถือว่าขัดหมายเรียก ก่อนจะส่งเรื่องไปยังตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค หรือว่าปคบ เพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ และต่อมาค่ะเมื่อเวลา 15 นาฬิกาบอสพอลได้เข้ามาถึงสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค และไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใด โดยมีสีหน้าที่เรียบเฉย ไม่มีความกังวล โดยมีคนใกล้ชิดและเจ้าหน้าที่คอยคุ้มกัน และส่งตัวเข้าให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่สคบค่ะ และล่าสุดเมื่อเวลา 16 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางได้แสดงหมายจับพร้อมอ่านหมายจับแจ้งข้อหาบอสพอลฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชน โดยระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจอ่านหมายจับค่ะ บอสพอลมีสีหน้าเรียบเฉยเหมือนเดิม และไม่ให้คำตอบใดๆกับสื่อมวลชน จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวบอสพอลออกจากพื้นที่ทันทีค่ะ ทางนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ในการออกหมายจับคดีนี้ตำรวจได้ขออำนาจศาลอาญาออกหมายจับทั้งหมด 18 หมายจับ ขณะนี้อยู่ระหว่างควบคุมตัวผู้ต้องหาตามหมายจับค่ะ ส่วนความคืบหน้าทีมข่าว WRN จะรายงานให้ทราบต่อไปค่ะ กดติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN